มันก็มีสองอันบาทน่ะ
ครับ
อืมครับ
มันก็มีสองอันบาทน่ะ มันก็มีสองอัน
อืม
อืมบาทเนี่ย
อืม
ตัวนี้ตัวนี้ตายตัวแล้วเด้อ
ครับ
อ่าตายตัว แน่นอน
อืม
ตัวนี้มาเสริมบาทน่ะ
ครับ
ตัวนี้มาเสริม
อืม
พรสบายกับพระหายเฮงเพิ่นกับมาฮอดวัด
ครับ
บ่เคยออก YouTube จักเทียโปรดไทยเบิ่งเพีย
อืม
หาสอกห้ามัน
โชคเพียหมานเพียโชคเพียหมานเนาะ
หาสั่งประตูโค้งนะปูเนาะ
เออเอฟ ซี ก็
อ่า
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ
ครับผม
อันถือก็ได้สร้างประตูโค้งน้ำกัน
ใส่พิจารณาเอาพิจารณาเอาเด้อ
อ่านั่นดวงดี
มันขึ้นนั่นแถบาทนะ หนึ่งสองสามอ้าว
อืม
สาม หนึ่งติ๊กไว้
อืม
หนึ่งสองสาม
เราเว้าเราจาดีพุ่มก็สิถึกนิสัยกับเราเป็นสิละผู้คนคนอยู่ในนี่คนก็ได้ในพวกพุ่มคนนั้น
สี่ แปด แปด เก้ากับสาม
แต่บ่ขาว
บาทนี้นิมิตบาทเนี่ยโตโตโตที่โตเก่งนะบาทเนี่ยเด้อ
ครับผม
ผมนะครับ
อ้าวนิมิตบาทเนี่ย <laughs> นิมิตสิเป็นยังไงได้งวดนี้เด้อ แต่ว่าคันสิท่าสิว่าหมู่เนาะ
ครับผม
ครับผม
โอ้
เสื้อบนบ่มี <laughs> บ่มีเลขว่าถือคือจังเพิ่นบ้านบอก
โนครับ
อ่า อ๋อ
ตัวสำคัญเด้อนี่บาทนี่
อืม
นี่ตัวสำคัญเด้อนี่ เอามาเด่นไปเด้อเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
อืม
ตัวนี้บน นี่ล่างบน
โอ
อืม
อืม้
เคยออกมาสี่เด้อ
ครับ
สองสองหนึ่งออกอยู่นี่ ศูนย์สี่ออกอยู่นี่
อืม
ครับ
อืม
สามหนึ่งออกอยู่นี่
อืม
โอ้
ออกอยู่นี่เลย
ครับ
ออกอยู่นี่ บาทนี้เอาสูตรนี้มาใส่
ครับ
นี่ แปดนี่
อืม
เข้าละ
อืม
เก้านี่ ได้ละ แปดหนึ่ง ได้ละ
นะ
เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดแปด มันออกสองหนึ่งเราบางหัน แปดเจ็ดแปดแปดแปดก็เอา ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหัวท่านออกศูนย์สี่
อืม
เจ็ดหนึ่งอยู่น้ำกันนี่ก็เจ็ด บน เจ็ดหนึ่ง เลขสี่
อืม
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 นะ นี่ละ เอฟ ซี พิจารณาเด้อ
ครับผม
ตัวนี้เป็นชุดสามตัวบ่ปู
เพียงกระดาษเนี่ย
ตัวนี้เป็นชุดสามตัวบ่ครับ
ชุดสามตัว
อืมสองตัวจะเป็นแปดหนึ่งบ่ครับ
<coughs> สองตัวนี่ที่จับให้ตัวนี้
ครับ
มันเคยออกมาสิ
ครับ
ศูนย์แปด เป็นลาง
ครับ
แปดเก้า สองสามสองเก้า
อืม
นี่นะ
งวดนี้
งวดนี้
ได้ตัวไหนครับ สรุปแล้วได้ตัวไหนครับปู
เอาสรุปไหมเนาะเปลี่ยนกระดาษแน่ได้บานน่ะ
ครับ บอครับสรุปสรุปเป็นตัวมาเลยนะปู
เออสรุปสรุปตัวนี้
เดี๋ยว เบิ่งยังบนนอกกระดาษเนาะ
สรุปสรุปเป็นตัว
เปลี่ยนกระดาษแน่
ครับผม
ชุดสามตัวจะเป็น
เขียนเปลี่ยน
จะให้ปูมันเขียนให้พี่น้องชุดสามตัวแยกสามตัวกับสองตัวเนาะ
บอกกับว่าเก่งเด้อบานน่ะ เอฟ ซี เอ้ย
ทำนี่ละอ่ะ
เป็น เป็นคนอำเภอเพชรนี่แหละว่าน้องๆน้องๆมันคนร้อยเอ็ด
เออ
มาจากพรรษาน้ำเพลินนี่พรรษาที่สอง
กระดาษเบิดเดี๋ยวผมจะ
เรามาเรียนมาสร้างว่ามากก็ได้หลายอย่างเราอยู่
มีหลายคู่บ่ครับ
นั่นละตัวที่ตัวนั้นละนี่ละเขียนเขียนลงเองก็ได้ตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ เออ
เออแล้วเอามากระดาษแล้ว
อืม
กระดาษเบิดพอดี
เนี่ยถูก
สีสรุปให้ลองเบิงเนาะ
อ่าสรุปจับจับ
ครับผม
อ่าสรุปให้ลองเบิงบาดเนี่ย
ให้เลย อาจารย์ครับ
ที่มันเคยผ่านมาเนาะ
ครับ
ไอ้มันเคยผ่านมาเอาเปลี่ยนกระดาษได้จักหน่อยที่มันเคยออกมาเนาะ
ครับผม
งวดมันออก ศูนย์สี่ถึงมาจังสี่อ่าเป็นสามเจ็ดงวดนี้
ครับ
อืม
งวดงวดเพิ่นออก สามหกวังหนึ่งหันผ่านไปซะ งวดออกเก้าศูนย์ กับเมียนเลยเนี่ยเก้าศูนย์อ่า อ่าอันนี้เคยออกบน
ครับ
อันนี้เคยออกล่าง สามเจ็ดไปแล้วเก้าหนึ่งเคยเป็นบน อ่าเก้าหนึ่งเคยเป็นบน หนึ่งแปดแปด หนึ่งแปดแปดแต่บอทิมตัวนี้
ครับ
ศูนย์แปด
อืม
กับหนึ่งแปด
ครับ
บอทิม ตัวสรุป
อืม
ลักร้อยเอาตัวนี้ไปใส่ซะ อ่าเลขเจ็ด หนึ่งสอง สามอ่าสี่มาหลายเอาเอาสี่ซะ ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด <coughs> ติดหนึ่งติดแปด ติดหนึ่งติดแปดติดศูนย์ ให้ เอฟ ซี คอยพิจารณามือได้จำตัวนี้ไว้เด้อ
ครับผม
ครับ
จำตัวนี้ไว้จับตัวนี้ไว้
ครับ
จับตัวนี้ไว้ ให้มาจังสี่ละยกมานี่ละ
ครับ
เคยมาจังสี่เส้นทาง
อืม
ให้เอาตัวนี้เป็นเกณฑ์
ครับ
แต่ว่าสายนี่มักมาบ่น
ครับผม
มักมาบ่น
สรุปแล้วเป็นตัวนี้มันมาปัว
สรุปจับให้แล้วตัวนี้
อืมพี่น้อง เอฟซีนี่ครับ
จับให้แล้วตัวนี้ แต่ที่ไปที่มาหูว่าอะไร เนี่ยที่ไปที่มาตัวนี้ตัวสำคัญเด้อ
บ่รู้ครับเป็นไรครับ
อืม
คันได้หลุดงวดนึงแล้ว บ่มีหลุดอีกเดินยาว้
โอ ครับ
ก็ประกาศมัน
เนี่ย หลุดนี่
นี่ครับ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดระวังตัวนี้ดีๆ
อืม หนึ่งแปด
อ่ากับตัวนี้
หนึ่งแปดศูนย์แปด
วางอันออกไอ้ วางออกไอ้ ศูนย์ซีนออกอยู่นี่
ครับ
มานี่ สามหนึ่งอยู่นี่แต่เที่ยวออกออกลาง
ครับ
แต่มั่นใจว่าเลข
อืม
เลขอยู่ในนี่ล่ะมันมาใช่ว่าตัวนี้นะ
คืองวดนี้เลขสิมานี่ก็มีสี่แปดแปด
อ่า
อ่าหนึ่งแปดแปด
อืม
อ่าแล้วก็เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็สี่ศูนย์แปดนี่คือเน้นแปด
เอาให้สังเกตนี่
ครับผม
อ่าเอฟ ซี สองแปดสามเก้าในซองสี่เหลี่ยมนี่
ครับ
ดึงใส่กันตัวนี้เด้อ ดึงมาใส่กัน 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 ขันกำลังวันพฤหัสขันแถกำลังพฤหัสก็เป็นหนึ่งสี่เจ็ดบ่ มันก็ตรงกับตัวนี้แล้วนะ นี่มันก็เข่าเราเด้
ตัวตัวเน้นๆนี่คือหนึ่งแปดแปดบ่ครับ
มักแปด
มักแปดเพราะว่า
เออมักแปด
ครับผม
มักแปด
เอ่อของ
ตัวนี้ก็ชอบอยู่นี่ เนี่ย
ครับผมแปดศูนย์แปด
อ่า
แต่ว่าว่า เน้นๆนี่คืองวดนี้นี่มีสามตัวอยู่สี่หางป่ะครับ
นี่แหละซี่ซี่หางใส่ละ
ครับผม
เออนี่แหละนี่แหละ
สี่หางครับผม
นี่แหละ เดี๋ยวไปทั้งล่างข้างบนเด้อ
ครับผม
ทั้งล่างข้างบน
สามตัวมีอยู่สี่หาง
เลขนี้
นะครับ เอฟ ซี ครับผม
มันสีแดนต่ำกันตัวพอมันสีแดนต่ำกันเด้อ เนี่ยเก้าแปดแปดเห็นป่ะอันนี้บน
สองสองตัวนี้มี
เนี่ยเก้าแปดแปดมันสิสนแบบนี้หรือสิหนึ่งแปดแปดมันจะสิเป็น
ครับผม อืม
สองตัวจะเป็นเก้าหนึ่ง
แปดแปดเก้า
เก้าหนึ่ง
สามเจ็ด
สามเจ็ดกับเก้าศูนย์
เก้าศูนย์แม่งชุดสองตัวพี่น้องอีกสี่
ครับผมชุดสองตัว
ชุดสามตัวจะเป็นสี่แปดแปดหนึ่งแปดแปด
ครับเนาะ ครับผม
เจ็ดศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดชุดสามตัวได้พี่น้องเด้อ
ครับ
ชุดสองตัวจะเป็นเก้าหนึ่งสามเจ็ดเก้าศูนย์
เอาแถมตัวนี้น้ำเอาเอาตัวนี้ใส่เป็นหลักร้อยแถวเนี่ยเอาเก้าแปดแปดใส่อีก
เก้าแปดแปดครับพี่น้อง
อ่าเก้าแปดแปดอ่าเก้าแปดแปดใส่
ผู้ใดมักนะผู้ใดบ่มักลักร้อยเอาเก้าใส่
ครับบานี้ บานี้เลขนิมิตนะครับตัวไหน
นี่ละเลขนิมิต
เลขนิมิต
สี่แปดหนึ่ง
เลขนิมิต ฝันว่าขันได้ศูนย์มันมา
ครับ
ขันได้ศูนย์ศูนย์แล้วมันใจง่ายมันสิศูนย์
อืม
มันสิศูนย์มันบ่ล่ะ
ครับผม
ศูนย์รอบวันนี้มันจะมีนิมิตไปคือย่างไป
อืม
ย่างไปเข้าไปพ่อหยัง
ครับ
ไปพ่อปลาในปลาอยู่น้องหัน
อ๋อ
มันบ่อน
ครับ
พอดีศูนย์ตกบันไดย่างว่าบันไดมันแตกหัน
อ๋อครับ
จากวันมันศูนย์เอาคือศูนย์แท้ว่าท่านไอ้ศูนย์
อ๋อ ครับ
บัดนี้ก็เลยย่างไป ปลามันบ่อนมาปิดไฟสลายล่ะ
อืม ครับ
ก็พ่อปลาเรียกแปดมาใส่
อืม อืม
มาเนี่ยเจ็ดมาใส่ ปลาคอมันมีแม่หนึ่งใหญ่ๆอยู่หันมันมีตัวหนึ่ง
อ๋อ ครับ
เริ่มแรกคือศูนย์ก่อน
อืม
เอาคือศูนย์ศูนย์ใจห้าก้อนแบบปลาแปดกับมีเจ็ดนั่นบ่
ครับผม
แต่ว่าแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่สิเป็นไปได้ยากเพราะว่าสองหนึ่งมันอยู่นี่เด้
อืม
สิเบิ่งย้อนหลังบ่เฮ็ดให้เบิ่งบ่
เอาครับผมจะ
เบิ่งย้อนหลังบ่
เลขเลขนิมิตนี่คือนิมิตเห็นมาเป็นตัวนี่เขาตีไปแล้วเลข
เดี๋ยวสิสรุปหรอก
ครับผม
นี่แหละเริ่มแรกมันมานี่นะ
อืม
มันเคยออกอยู่นี่ นี่ แต่สามตัวมันได้ออกกันออกอยู่นี่
ครับผม
สามตัว มันคุยหรอกตามสูตร เอฟ ซี <laughs> ตามสูตร
ครับ
สี่หนึ่งแปดพี่ยังก็พอเลยฟันไหม
ตามสูตร
หนึ่งแปดแปดป่ะ
ศูนย์
นะหนึ่งแปดแปดต้น
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดปี
หนึ่งแปดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด ในนิมิตไหม
เออ
มันจากแล้ว
เนี่ย
หนึ่งแปดแปด
มันอยู่ในหันมันมีศูนย์หนึ่งแปดศูนย์เจ็ดแปด
สี่แปดแปด
เออเนี่ย
อืมพี่น้องเดี๋ยวสิอันนี้เป็นชุดสามตัว
ที่ไปยังซี่เนาะนี่ เอฟ ซี แปดแปด เก้า เก้าแปดแปด
อืม
แปดแปดหนึ่ง แปดแปดศูนย์
เดี๋ยว
อืม
สมมติจะเปลี่ยน
อ่า นะ
อืมเปลี่ยนแผ่นไหม ปากกานะ
อ๋อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางของปู่วังใหม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ รูปแบบแนวทางของปู่วังใหม่ วังใหม่ครับพี่น้องเดี๋ยวนะมันคือเป็นแสงนั่นเออพี่น้อง เอฟ ซี นี่นี่ตัวเลขแนวทางของเพิ่นครับ รูปแบบแนวทาง เพิ่นเน้นอยู่สามตัวพี่น้องเพิ่นเน้นชุดสามตัวนะ ชุดสามเพราะว่าเพิ่นแตกชุดแรกก็แตกสามตัวเพิ่นวันนี้เพิ่นเล่นเน้นอยู่ที่สามตัว สามตัวเน้นจะได้เน้นอยู่ที่ หนึ่งแปดแปด เน้นอยู่ที่หนึ่งแปดแปดด้วยพี่น้องด้วยรูปแบบแนวทางของปู่วังใหม่ วันนี้ครับพี่น้องส่วนสองตัวผู้ใดมักสองตัวอยู่ที่เก้าหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเก้าศูนย์ครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักสองตัวเพิ่นว่า แต่ว่าของเพิ่นนั่นเน้นอยู่ที่สามตัว เพราะว่าเพิ่นแค่แจกสามตัวเพิ่นว่ารูปแบบแนวทางไว้วันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูปแบบแนวทาง ครับพี่น้องครับ ถ้าชอบ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจท่านทีมงานครับพี่น้อง ผู้ใดมักสองตัวจะมีเก้าหนึ่งสามเจ็ดเก้าศูนย์ผู้ใดมักสามตัวจะเป็นสี่แปดแปดหนึ่งแปดแปดเจ็ดศูนย์แปด และสี่ศูนย์แปดชุดสามตัวครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดียามงามครับพี่น้องครับ